ดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาต้มน้ำม่ากันนะทุกคน
สวัสดีครับทุกคนวันนี้
เพื่อไม่ให้คลิปช้า
เราจะเสกมาม่านะครับ
อ่าแล้วนะ
หนึ่งนะหนึ่งสองเอ้ยอย่าเพิ่งครับหนึ่งสองสาม
อ่ะ ปิ้ง ปิ้ง
มาม่ามาแล้ว
เดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวเราแกะของให้ดูทั้งหมดเลย นี่มาม่า อันนี้ คือส่วนที่เราชอบที่สุดทุกอย่างที่มันมีก็คือ
ซ่อมนะครับ
ช้อน อะไรแบบเนี้ย
ช้อนบ้านป้ามา
เออเออซ่อมนั่นแหละ โอ้ยเขา
นี่
เขาแถมแคบหมูอันเล็กๆมาให้ดูทุกคน
กรอบด้วยนะครับโคตรแข็งเลยครับไม่มีรสชาติครับ
อ่าเคยกินแล้วเหรอวะ
เพราะผมเคยกินแล้วครับเฮ้ยอย่าเทสิคุณ
โอ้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 
มาเดี๋ยวเราเสกตอนต้มเสร็จมาให้ดูนะครับ
ปิ้งลูกโอ้เออ
น้ำดิ
โดนโทรศัพท์ล้ม
เปิดนะ
เดี๋ยวเราจะเสกตอนเข้าไปอยู่ในห้อง
ต้มเสร็จเข้าแล้วก็ต้มเสร็จแล้วก็ปรุงอะไรเสร็จเข้าไปอยู่ในห้องกันนะครับ
แล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเสกไปอยู่ในนั้น
เฮ้ย ปรุงยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวเราปรุงโชว์
เดี๋ยวเราปรุงโชว์
มาเลย
โอ้ยไฟ
เออเร็วๆ
อ่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาใช้งานแป๊บหนึ่งเอาเปิดดิเฮ้ย
เปิดดิ
เอาเปิดแล้ว
พอเอ้ย อีกนิด อีกนิดเออพอ อย่างเงี้ย
โอเค เดี๋ยวเราไปดูตอน
ให้เขาดูเราต้มดิ
ตอนตอนตอน ตอนไอ้นี่ตอนที่มาม่ามาเดี๋ยวเราเสกตัวมา
ตอนเรา แล้วก็แต่ยังไม่ได้ปรุงนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันต่อรอแป๊บนึง เอาใหม่เอาใหม่
แกทุกคนได้มาม่าแล้วเหรอ นี่มีนมด้วยนะคู่สดอ
โอ้
ไม่มีโฆษณา
โอ้ยกว่าจะมาใช้ตั้งเวลาตั้งนาน
มา
นี่ทีเด็ดของเรานะครับ
อ่ะ โฆษณาโฆษณาโอวัลตินแจกลุ้นรับรางวัลหนึ่งละสิบล้านบาทสแกนเลย
เฮ้ย
อืมล้อเล่นไม่ได้โฆษณาแค่อยากโฆษณาเล่นๆ
นี่นะครับโอ้โห อือหือกลิ่นหอมมาก
กินเป็นยังไงวะ อือหือแกงเขียวหวานเด๊ะ
นี่ครับ
ๆอย่างกับผงผงอะไรอ่ะ
ชาเขียว
เออ นั่นแหละ น้ำมันจะเป็นสีเขียวไหมวะ
ไม่รู้
วิชอบแกงเขียวหวานนะ เพราะว่ามันเป็นสีเขียวที่ชอบ ไอชอบ
นี่นะครับ
คลิปต่อไป อี พี แรกของการต้มมาม่าไม่มี ตลกอย่างเช่นเคยนะทุกคน เพื่อไม่ให้ช้าเราขอข้ามไปเลยนะทุกคน ร้อนร้อนร้อน
นี่นะทุกคน
เลยส้ม
นี่นะทุกคน
ตอนที่กำลังปรุงอยู่ส้มไม่ได้แล้วไม่ได้การแล้วพี่อันอันนี้มาละ
อืม โอเคมาเดี๋ยวพี่อ่านแล้วนะ
โอเคทุกคนปรุงเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมตอน กินเลย โอเคตอนนี้ก็กินได้แล้วนะคุณกับนมหวานหวานหอมหอมๆอย่างสบู่ลีน่าเจ๊งนะคะล้างแล้ว
ล้างแล้วหีหอม
เอ้ยเซ็นเซอร์ไม่เซ็นเซอร์เลยเนาะ
เออเดี๋ยวค่อยไปเซ็นเซอร์ทีหลัง
เซ็นเซอร์คำพูดนะเฮ้ยไม่ใช่เซ็นเซอร์ภาพ
อ้าวเหรอ อ้าวเหรอ ชิบหายละ ช่างแม่ง นี่นะครับเครื่องปรุงทีเด็ดของเรา ใส่ลงไป ใส่ลงไป โอ้โห
ขยับไปดี
จะกินจริงเหรอ
อืมแค่นั่ง
ชิมให้เขาดูเฉยๆมาไม่เผ็ด
ไม่เอาเผ็ด ขยับไปด
ไม่หมายถึงทำซ่อมแล้วก็พี่อาจจะปิดแล้วพี่อาจจะปิดตอนน้องกิมกินเสร็จ
ี เปิดคลิปอยู่เนี่ย
โอเค รอแป๊บนึงนะครับ แบบนี้ก็ได้
<laughs>
อืม
อร่อย
เดี๋ยวดิดิ
คลิปนี้ไม่มีนะทุกคนไม่มีความตลก กินนมแบบ โอ้ยนั่งบังเนี่ย
อ ร่อยรอแป๊บนึงนะ
นั่งบังเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงไง
เผ็ดปะ เดี๋ยวตัดไปตอนกินเสร็จเลยนะทุกคน ก่อนที่จะตัดไปตอนที่กินเสร็จเนี่ยเราขอลองกินสักคำนะ
นั่งดีๆดิ
เอา มาทุกคนลองกินดู
<laughs> กินไปพร้อมตด ร้อนปากว่ะ
ร้อนร้อนร้อน เจอข้ามไปตอนจบเลยทุกคน โอเคทุกคนกินเสร็จแล้วแต่ตอนเนี้ยเรากินหมดจน อะไรวะเอาไปทิ้งแล้วทุกคน
เออลืมให้ลืมให้คนดูดูเลยอื้อหือแม่ เสียดาย
ต้องจบไปก่อนแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย
เดี๋ยว อี พี หน้าทำไข่ดาวให้กินนะคะบ๊ายบาย จ๊ก ทำไมปากเป็นแบบนั้นนะ <laughs> เราทำให้ฮะตอนตลก